สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ลุงพงไทยเลย Official ครับ วันนี้เรามาดูบรรยากาศที่อ่างเลิงซิวครับ วันพรุ่งนี้ก็จะมีงานใหญ่แล้วนะครับ งานใหญ่ก็จะเริ่ม งานงิ้วบัวขาวหรือว่างานเจ้าปู่ บัวขาวครับ วันพรุ่งนี้วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเริ่มแล้วนะครับท่านผู้ชม เขาเตรียมงานกันถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ นี่นะครับท่านผู้ชมผมจะพาขับรถดู บรรยากาศ ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ฝั่งขวามือคือ ศาลเจ้าปู่บัวขาวครับ นี่ตรงนี้อยู่ตรงตลาดครับ มีป้ายโฆษณา ติด เต็มตลาดเลยนะครับท่านผู้ชม คืนแรก วันที่ สิบห้า ก็ จะประเดิมด้วยใหม่พัชรีนะครับ หมอลำ คณะดังเลย ใหม่พัชรีนะครับ จ้างไว้ล่วงหน้าเป็นปีนะครับท่านผู้ชม มีงานทั้งหมดก็ แปดคืน เริ่มคืนแรกก็ วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ งานเจ้าปู่บัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่นะครับคือศาลเจ้าปู่บัวขาวนะครับ งานก็จะ มีตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ วันแรกวันที่ สิบห้า ก็จะเป็น ใหม่พัชรีนะครับ นี่ครับทางนี้คือศาลเจ้าปู่บัวขาวนะครับ อยู่ฝั่งทางนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณจัดงานนะครับ บริเวณจัดงานจะจัดที่ นี่นะครับ ฝั่งตรงข้ามกับ ศาลเจ้าปู่นะครับ ก็คืออ่างเลิงซิวท่านผู้ชม นี่คือบริเวณที่จัดงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมูลนิธิเจ้าปู่บัวขาวนะครับ หน่วยกู้ภัยบัวขาว นี่ผมให้ดูเลยนะครับอ่างเลิงซิว สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม อ่างเลิงซิวครับเป็นสวนสาธารณะ สวนสุขภาพ ของอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เนี่ยท่านผู้ชม ตอนนี้ร้านค้าต่างๆก็ทยอยลงมา เรื่อยๆนะครับกำลังตั้งร้านค้าส่วนทางนี้นี่ ตั้งกันแล้วเป็นส่วนใหญ่ ร้านเคสมือถือตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับฝั่งนี้จะตั้งเสร็จแล้วเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนฝั่งโน้นกำลังลง ร้านขายเสื้อผ้าซันตาคลอส ร้านค้าเยอะมากนะครับท่านผู้ชม ทั้งเสื้อผ้าทั้ง ตุ๊กตาของเล่นต่างๆมีทุกอย่าง อาหารการกิน งานจะเริ่มวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ฝั่งทางนู้นกำลังลงของ ร้านค้าเยอะมากนะครับท่านผู้ชม เราเดินมาถึงตรงนี้เราก็จะเห็น หลวงพ่อองค์ดำนะครับเป็นหลวงพ่อคู่บ้านคู่เมืองของ ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านผู้ชมเราสามารถเข้ามากราบไหว้ขอพรได้นะครับนี่ เราเข้าไปด้านในนะครับ ไปชมบารมีของ หลวงพ่อองค์ดำครับ นะท่านผู้ชมอยู่กลางอ่างเลิงซิวเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ สวยงามมากๆนะครับ เปิดให้ท่านผู้ชมได้มากราบไหว้ขอพรได้เลยนะครับ ใครที่มาเที่ยวงานเจ้าปู่บัวขาวนะครับก็เข้ามากราบไหว้ ขอพรได้นะครับ นี่ก็จะมี ธูปเทียนนะครับให้จุด กราบไหว้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบน นี่นะครับท่านผู้ชมข้างใน หลวงพ่อองค์ดำนะครับสวยงามมากท่านผู้ชม ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้เข้ามาตรงนี้นะครับ เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับทุกอำเภอ จะมี หลวงพ่อองค์ดำ ประจำทุกอำเภอนะครับส่วนองค์จริงจะอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ดูรอบๆนะครับท่านผู้ชม ผมให้ดูรอบๆ ตอนนี้ไม่มีใครนะครับ เป็นภาพวาดที่สวยงามมากๆครับ วาดตามฝาผนังนะครับ อันนี้คือคาถาบูชา หลวงพ่อองค์ดำนะครับ ผมจะพาออกข้างนอกนะครับจะเดินรอบ แต่ผมจะพาเดินรอบ หลวงพ่อองค์ดำนะครับ อยู่กลางอ่างเลิงซิวเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ตรงทางโน้นที่เราเห็นสีสันอยู่นั่นก็คือ ที่จัดงานนะครับจะเป็นเครื่องเล่นของเด็กๆเป็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นสวนสุขภาพ อ่างเลิงซิวเป็นที่ออกกำลังกาย ของประชาชนนะครับ อันนี้ก็กำลังจัดงานกันอยู่นะครับท่านผู้ชม นะครับ พอเราออกมาจากที่หลวงพ่อองค์ดำนะครับเราก็เดินต่อมา เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ โอ้ ตรงจุดนี้ครับมหาทอย เป็น ตู้คีบตุ๊กตานะครับตุ๊กตาตู้คีบ ตุ๊กตาตู้คีบ มหาทอย คีบง่าย ได้ทุกคนดูสวยงาม ตุ๊กตาเต็มตู้เลยใครมาจับก่อนก็จะได้นะครับนี่ ตุ๊กตาตู้คีบ คีบง่ายได้ชัวร์ มีแต่ตัวสวยๆ มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย เต็มตู้เลยนะครับ คนเยอะตอนนี้ครับ ขนาดยังไม่ใช่วันงานนะครับเนี่ย ขนาดยังไม่ใช่วันงาน ถ้าวันงานเนี่ยคนต้องเต็มตลอดแน่ๆครับเนี่ย ไปต่อครับ อ๋อนี่ตุ๊กตา ตุ๊กตาปลาลูกดอก มาทางนี้มีแต่ตุ๊กตา มีแต่ตัวใหญ่ๆนะ นะครับ มีแต่ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นดู นี่ท่านผู้ชม มาถึงแล้วนี่ไงป้ายงานนะครับ ป้ายงานเชิญเที่ยวงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมโภชเจ้าปู่บัวขาว ณ บริเวณศาลเจ้าปู่บัวขาว สวนสาธารณะอ่างเลิงซิว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดยิ่งใหญ่อลังการชมหมอลำฟรีทุกวัน วันที่ สิบห้า ใหม่พัชรี วันที่ สิบหก บิว จิตรชริยา วันที่ สิบเจ็ด คำผุนร่วมมิตร วันที่ สิบแปด เสียงอีสาน วันที่ สิบเก้า ใจเกินร้อย วันที่ ยี่สิบ อีสานนครศิลป์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นามวิหก นกพงศกร วันที่ ยี่สิบสอง ปิดท้ายด้วยปฐมบันเทิงศิลป์ครับ อย่าลืมมาเที่ยวชมนะครับ โอ้ตุ๊กตา อันนี้ ใช้ปืนยิง เอาตุ๊กตา โอ้ตุ๊กตามีแต่ตัวใหญ่ๆ อันนี้ปีที่แล้วน้องโซเฟียมาเล่นอันนี้หรือเปล่า ปีที่แล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นนะ โอ้ดูตุ๊กตานี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆสวยๆ ตัวใหญ่มากร้านนี้ ดูนะ อยู่ที่เกาะกลางอ่างเลิงซิว กุฉินารายณ์นะครับ นู่นเวทีหมอลำจะอยู่ทางนี้นะครับท่านผู้ชมเวทีหมอลำ อยู่ข้างในนะครับ เวทีหมอลำ เดี๋ยวเราเข้ามาข้างใน เกาะกลางอ่างเลิงซิวดีกว่า เกาะกลางอ่างเลิงซิวเราเข้ามา ดูนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องเล่นนะครับท่านผู้ชมเครื่องเล่นรถบัมป์ อย่างเงี้ยครับเด้งดึงใครต้องการเล่นเด้งดึงก็ มาตรงเกาะกลางเลย นะครับอันนี้เป็นจุดพิธี ของศาลเจ้าปู่บัวขาวนะครับหรือว่างานงิ้วนั่นแหละครับ นะครับมีธงชาติติดอยู่ กำลังเตรียมเครื่องเล่นนะครับ เด้งดึง รถบัมรถชน นี่ฮะอยู่ตรงเกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับ โน่นตรงที่ เราไป ชมบารมีของหลวงพ่อองค์ดำครับ อยู่เกาะกลางเลยเห็นไหม บรรยากาศที่เกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวงานกันเยอะๆนะครับนี่กำลังเตรียมงานเลย นะครับวันที่สิบห้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันแรกก็ ประเดิมด้วย ใหม่พัชรี ครับ ดูปลา โอ้ปลาเยอะเลย ดูดู โอ้โหปลาเยอะเลย ดูตัวใหญ่มาก โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆนู่น ปลาเยอะมากท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ลุงพงษ์ไทยเลย Official ด้วยนะครับ